ไป
ไปไหน
ไปฝากครรภ์
แม่นแล้วครับพี่น้องที่พี่น้องได้ยินก็คือความจริงเลยทีเดียวครับ
เขาให้ไปไหน
หลังจากที่ได้เฮ็ดคอนเทนต์มานี่ครับเรียบร้อยครับบ่เหลือเสร็จบักก้องด้องถูกบักแดงตาเดียวของผม ความจริงก็คือเราอยากมีลูกหลายครับ อันนี้เราก็ปล่อยมาโดนแล้วปล่อยมาเกือบปีแล้วครับ มื้อนี้ก็คือวันที่พิเศษที่สุด วันที่เซอร์ไพรส์ที่สุด ที่เราได้พาปังปอนมาฝากครรภ์เนาะ อันนี้จะเป็นโรงพยาบาลอยู่ในตัวเมืองชลบุรี มาแล้วเพิ่นก็สิงึกงึกงักงักเพิ่นมาเที่ยแรกเนาะ เออโรงพยาบาลสมิติเวชเดี๋ยวนี้มาเพิ่นก็สิซักประวัติถามประวัติอะไรก็ตามอันนั้นเพิ่นนั่นแหละเราก็บ่รู้เรื่องเราก็ยืนถ่ายนั่นล่ะเธอปิดเบาๆหน่อยประตูน่ะเสียงดัง เออเขาพากงานอยู่เนี่ย เออถึงใดแล้วบัดทีนี้ เอ้าบัดนี้ก็เอ้ยเพิ่นก็เพิ่นก็สิซักประวัติถามบัตรประชาชอกประชาชนลงประวัติอิหยังของเพิ่นเนาะ เออเราก็บ่รู้เราก็ยืนท่าเพิ่นบัดนี้พอแล้วแล้วเราก็มาบัดนี้ เพิ่นบอกให้ขึ้นไปชั้นสองว่าซั้นนี่มีบันไดเลื่อนพร้อม โอ้ยพู้นเบิ่งหรูคักโรงบาลอิหยังจิบ่ฟาดค่าฝากครรภ์ข้อยบ่น้อนี่เนาะ ก็ได้มาโรงบาลนี้เที่ยแรกเนาะมันก็จิเป็นเงอะเงอะงะงะไปโอะโอะเอะเอะอยู่อั่นย่างซื่อซื่อซ่าซ่าเด้อเด้อดาดาโอ้ยกูก็คิดบ่ออกเนาะจักสิพากย์อิหยัง โอ้ย อันนี้เราก็ย่างมาขึ้นข้างเทิงมาชั้นสองเนาะ ชั้นสองนี่สิเป็นโซนอิหยังเธอ
ใช่
ฮะ เป็นโซนของหมอสูเป็นโซนของเด็กเลยครับนี่ย่างขึ้นมาก็จิมีแต่เด็กน้อย เพิ่นก็ท่าตรวจท่าหยังพู้นเบิ่งอยู่ อือ อันนี้ก็ย่างงงย่างหยังอยู่ เพิ่นบอกขึ้นมาชั้นสองแต่บ่ได้บอกว่าอยู่หม้องใด เออก็ย่างไปเดาซื้อเดาสวดเดาซุ่มไปย่างไปก็พ้อเด็กล่ะ เอ้าย่างตรงไปก็อั่นไปทางหน้าสุดพู้น เพิ่นบอกแม่นบ่ เพิ่นบอกเธอว่าจั่งใด เดินตรงไปเรื่อยๆเพิ่นว่าจั่งซี้ก็ย่างนำก้นเพิ่นไปล่ะ เอ้า อืมย่างไปเดาๆมาเที่ยแรกก็เดาจั่งซี้ล่ะ เออก็จิหรูเนาะปานห้างพู้นล่ะโรงบาลก็ดายหรูคัก มาแล้วมาฮอดหม้องแล้วเพิ่นก็ให้มานั่งท่าในหม้องรับรองเนาะมันก็มีหม้องรับรองสำหรับคุณแม่มือใหม่อยู่แต่ว่าข้อยน่ะเครียดเครียดข้อยละเหลือใจอันหนึ่งบัดนี้พอหมอต้องการเอกสารเนี่ยบัดลืมของบัดนี้แหมโอ้ยผมได้ย่างกลับไปเอาเว้าซื่อซื่อถ้าหม้องจอดรถนี่บ่ได้ใกล้เลยนะลงไปข้างล่างเออดีอยู่มันมีรถรับส่งไปหม้องจอดรถทั้งย่างทั้งเครียดให้เมียก็พ้องกันโอ้ยรู้ว่าจิมาธุระเออมาฝากครรภ์มาฝากอิหยังอั่นก็ต้องเตรียมเอกสารให้มันเรียบร้อยบ่แม่นว่ามาแล้วอั่นสักแต่ว่าอยากมายามนั้นก็ใช้ผัวย่างลงไปเอาเฮ้ยน้อเออถึงสิเครียดส่ำใดก็อั่นบ่มีสิทธิ์เครียดให้เขาเห็นดอกเออบัดนี้พอแล้วแล้วก็สิได้เข้ามาในห้องบัดนี้
จะคลอดไหนจะคลอดนี่หรือคลอดไหน คิดว่าน่าจะคลอดที่ที่นี่เนาะ
และอยากจิบอกว่าพยาบาลอยู่นี่บริการดีมาก เว้าก็เว้าม่วนซุคนย่างเข้ามาคือบรรยากาศในโรงพยาบาลนี่คือแบบว่าดีอะดีเวอร์เนาะเธอเนาะดีมากมากเลยแบบว่าโอ้พยาบาลพูดค้าพูดขาอย่างงั้นอย่างงี้จั่งซั้นจั่งซี้เออบริการดีประทับใจเนาะเออผู้ใดที่อยากฝากคงฝากครรภ์ฝากอิหยังแนะนำให้ลองไปโรงบาลนี้ได้เนาะหลังจากที่ได้นอนท่าแป๊บเดียวคุณหมอก็เข้ามาทักทายจั่งซั้นจั่งซี้เออมีอาการเป็นยังไงบ้างก็ซักประวัติตามปกติบัดทีนี้คุณหมอสิทำการอัลตราซาวด์เหรอเธอ อัลตราซาวด์เนาะ เออ ก็ทำการเปิดหน้าจอคอมเปิดอิหยังก็เลื่อน โอ้ มันก็ตื่นเต้นเนาะที่จะได้เห็นลูกอะเนาะ มันก็ตื่นเต้นอยู่ล่ะ บัดนี้คุณหมอก็ชวนเว้าชวนหยังไปเรื่อยเปื่อยเนาะ เออ คุณหมอก็เว้าเก่งเว้าม่วน บัดนี้ก็ถ่ายเบิ่ง อั่น เดือนแรกเหรอ เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเราไอ้เท่าอะไรนะ เดือนหนึ่งเนี่ยก็จิน้อยน้อยส่ำเม็ดถั่วเขียวเหรอ ตอนนี้ก็กำลังส่ำเม็ดถั่วเขียวอยู่ คุณหมอก็สิทำการวัด วัดขนาด วัดน้ำหนัก โอ้ เทคโนโลยีอะเดี๋ยวนี้ดีอะ แค่ดูว่า อื้อ วัดจากนั่นจากนี่ฮอดรู้ว่าน้ำหนักเท่าใด เออ คาดการณ์ได้เดาได้
สองเดือนปะเนี่ยตอนเนี้ย
ฮะ
สองเดือนแล้วเนี่ย
สองเดือนแล้วเราไปฝากเดือนที่สองใช่ไหม
อืม อืม
เออ นี่ล่ะคุณหมอก็ทำการวัด วัดขนาดของโต วัดขนาดของอิหยังเลาหั้นล่ะ เออ แล้วบัดนี้เลาก็รู้ว่าน้ำหนักเท่านั้นเท่านี้ ตอนนี้กี่เซนอิหยังเลาก็เว้าไป เลาก็แนะนำไป เราก็นั่งเบิ่งนั่ง นั่งเบิ่งนั่งไปก็สอหมอไปถามหมอไป จะมีแววลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิงครับ พู้นเดะ ข้อยอยากรู้เนาะ บัดนี้พออันนี้แล้วหมอก็แนะนำว่าให้กินยาอันนั้นอันนี้ โฟลงโฟลิกอิหยังเพิ่นนั่นล่ะ บัดนี้เพิ่นก็ว่ากินแล้ว อ้าว ทำไมรู้จักกินล่ะ หนูเป็นพยาบาลเหรอ ว้าย แม่นบ่หมอถาม
อืม
เออ เธอมาพากย์นะเขาปวดขี้แล้วอะเขาจะไปขี้
โอ้ย
ใกล้จะจบแล้วเนี่ยนะ เอากันเป็นว่าผมจะไปขี้แล้วกันครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามพวกเราให้กำลังใจพวกเรานำเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย